สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึง เรื่องของ นายนรินทร์เชื้อคมตากันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2563 ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน ได้รวบรวมหลักฐาน ขออนุมัติหมายจับ ชายหนึ่งราย ทราบชื่อ นายนรินทร์เชื้อคมตา อายุ 48 ปี อยู่ที่ เลขที่ 56 หมู่ที่ 2 บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ในข้อหากระทำอนาจารเด็ก อายุไม่เกิน 15 ปี ตามหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารที่ 89/2563 ลงวันที่ 24 มิถุนายน 2563 หลังพบก่อเหตุในคดี ทำอนาจารเด็กหญิงวัย 5 ขวบ ซึ่งเป็นหลานสาว ก่อนเกิดเหตุน้องชมพู่เสียชีวิต โดยศาลอนุมัติออกหมายจับแล้ว และที่เรามีการได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้น และล่าสุด นายนรินทร์เชื้อคมตา ชาวบ้านกกอก กระทำความผิดอนาจารหลาน 5 ขวบ โดยศาลจังหวัดมุกดาหาร พิจารณาคดี ศาลชั้นต้น ยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์พิพากษาโทษ จำคุก 2 ปี 8 เดือน ไม่รอลงอาญา ไม่ให้ประกันตัว โทษ 2 ปี 8 เดือน ยังไม่ให้ประกันตัวเข้าเรือนจำทันที และทางด้านชาวโซเชียลก็ได้มีการพูดถึง ถ้าโทษจำคุก 20 ปี หรือตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต ลองคิดดูสิคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ถ้านายยาดมเป็นคนทำคดีให้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใครครับทนายยาดม พี่ขุนช้างค่ะ พอนึกออกไหมคะ ใครหนอทำคดีให้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนบอกว่า หลุดไง เก่ง ยกแรก ยกสองโดนร่วงเลย ละจำเลยคดีน้อง คงคิดได้แล้วนะ ขนาดคดี278นะ ติดเลยคุกนะ288ไม่ต้องบอกนะ ยาวแน่ วันนี้ศาลชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษา จะไปศาลไหม หรือหายตัวแล้ว ช่วงแรกๆตำรวจสงสัยนายนรินทร์ด้วย คนกกอก ที่เคยอนาจารหลานตัวเอง จะมาเกี่ยวพันกับน้องชมพู่ด้วยไหม แต่สืบสอบแล้วไม่ใช่ แค่ก่อเรื่องกับหลานตัวเองเท่านั้น ทำอนาจารแต่ไม่ถึงตายได้278จำคุก2ปี แล้วทำถึงตายก็คงได้288ไปถึง289ด้วยนะ จะได้เป็นบทเรียนของการอยู่กับสังคม หลังเขา เผ่าพันธุ์ขอทาน แค่288ก็อ่วมแล้วค่ะ โทษสูงสุดของมาตรานี้ประหารชีวิตอยู่แล้ว การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาสู้คดี ถ้าไม่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาล คงไม่ได้บรรเทาโทษ ถ้าแพ้คดี นอกจากจะรับสารภาพเท่านั้น มีสิทธิ์โดนประหาร ถ้าไม่รับสารภาพ แม้ไม่ใช่289ประหารสถานเดียว288มันเยอะไป เอาแค่21ก็พอ ฮ่าฮ่าฮ่า กลัวไอ้เนมันคิดจะหนีจัง เมื่อไหร่จะถึงคิวไอ้ขยะสังคม ปีหน้าเดือนกันยา65คาดว่าศาลชั้นต้น คงนัดฟังคำพิพากษา ว่าแต่ว่าเมื่อถึงวันนั้นจำเลยจะมาฟังพิพากษาไหม ตั้งแต่เป็นข่าวแล้วเราเชื่อเด็กค่ะ นักข่าวไปให้สัมภาษณ์เมียนายนรินทร์พูดน่าเกลียดมากบอกเด็กเอามือล้วงของตัวเองจนอักเสบติดเชื้อเองยังจำข่าวได้ดีค่ะ ญาติพี่น้องทุกคนเข้าข้างนายนรินทร์หมด เลวจริงๆ โทษอนาจารจำคุกแค่2 ปี 8 เดือนเองเดี๋ยวแป๊บๆก็ออกมา คนทำความผิดมันถึงไม่เข็ดไม่หลาบ น่าจะจำคุกนานๆไปเลย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า วันนี้มีตัวอย่างให้จำเลย คดีดูแล้วคิดว่าขนาดโดนคดี 278 กับเด็ก 5 ขวบ ไม่รอด ติดคุกเลย ไม่ให้ประกันตัวด้วย ใครทำคดีให้หนอ ไหนบอกว่า รอดไง ยกฟ้อง ไงล่ะ โดนเข้าแล้ว ฝากไว้ให้คิด ไม่รอดหรอก รับจะได้จบ อันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบ คดีของนายนรินทร์และนายชัยพลกันนะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า เพราะว่าเด็กไม่ตาย เลยเป็นพยานหลักฐาน แต่โจรปากหวาน อย่างบักดาราดับ มันทำเด็กตายไม่มีพยาน มันเลยกลางทำตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์ ขอทานหลอก FC ควาย ไปได้ต่อ ให้ความยุติธรรมมีจริง ให้ได้หลักฐาน มัดตัวมัน ได้เจอ 289 ด้วยเถอะค่ะ คนเราหนีอะไรหนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรม คงไม่รอดหรอกครับ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำอะไรไว้ ก็จะได้รับผลกรรมนั้น รอดูสิครับ อีกไม่นาน พวกมันก็จะได้รับโทษอย่างสาสมครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ